พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโป
ปั่น
เป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับนี่ครับร้านแรกวันนี้ครับแนะนำเลยครับเล่งหงริวโฮพระราม2ครับตั้งอยู่บริเวณเดียวกับภัตตาคารเล่งหงพระราม2นั่นเองครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับรับส่วนลดทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤษภาคม 2567 ไม่สามารถใช้ร่วมกับโปรโมชั่นหลักที่ทางร้านจัดไว้ให้แล้วนะครับ
เล่งหงริวโฮ รสชาติความอร่อยสูตรญี่ปุ่นดั้งเดิมกับวัตถุดิบเกรดพรีเมียมและราคาที่เข้าถึงได้มาเริ่มต้นความฟินกันที่เมนูแซลมอนปาร์ตี้กับน้ำหนัก 500 กรัมในราคาพิเศษเพียงแค่ 799 บาทเท่านั้นเจอกับความฉ่ำของน้องแซลมอนและน้ำจิ้ม Four Seasons บอกเลยว่าราคานี้บนถนนพระราม 2 มีแค่ที่นี่เท่านั้นนะครับแก๊งเมนูแซลมอนด้งครับที่มีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นแซลมอนอาบุริด้งแซลมอนเต็มคำกับซอสสูตรพิเศษแบบโอมากาเสะแซลมอนไซเคียวอาบุริด้งแซลมอนไซเคียวตัวตึงที่ใครลองแล้วก็ต้องติดใจแซลมอนทามาโกะด้งปลาแซลมอนเกรดพรีเมียมกับข้าวญี่ปุ่นลงตัวสุดๆและก็ยังแถมซุปมิโซะอีกด้วยความอร่อยแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับปิดท้ายไปด้วยเมนูซูชิครับที่ตอนนี้จัดโปร1แถม 1 ทางร้านมีซูชิให้เลือกหลากหลายมากครับพ่อลูกปั่นโปรขอแนะนำหน้าเด็ดที่ไม่ควรพลาดเลยแซลมอนโฟกาซูชิเมนูนี้ขายดีจริงๆชิมะซาบะซูชิโทบิโกะซูชิปิดท้ายด้วยไข่หวานซูชิครับท่านผู้ชมนะครับที่อยากไปทานที่หน้าร้านก็สามารถเดินทางไปได้เลยนะครับอยู่ที่ถนนพระราม 2 นี่เองแต่ถ้าอยากสั่งออนไลน์ก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยได้ครับ
ฝากไปชิมกันด้วยนะครับร้านเล่งหงริวโฮพระราม2นะครับเมื่อไปอิ่มอร่อยที่ร้านนะครับแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World เขาลดให้ทันทีค่าอาหาร 10% นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤษภาคม 2567 นะครับไม่สามารถใช้ร่วมกับโปรโมชั่นหลักของทางร้านนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย